สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีเมถุนที่ไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนนะครับเป็นไพ่ของ Page of Swords เข้ามาหรือว่าเด็กถือดาบเจนภาพของคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกว่าเขากำลังจะปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความทรงจำอะไปจากหัวใจไปจากความเจ็บปวดไปจากความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าอะไรทำร้ายกันได้แล้วอะ เช่นเด็กถือดาบหรือไพ่ใบแรกใบนี้เป็นเสมือนกับคนที่ยังมีเยื่อใยต่อกันยังมีความรักผูกพันต่อกันอยู่ ผมเลยเห็นนะว่าความรักของชาวราศีเมถุนวันที่หนึ่งถึงวันสิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยเปรียบเสมือนกับความรักที่คุณสองคนต่างคนต่างเคยผูกพันกันมาต่างคนต่างเคยเหมือนกับคบกันมาอย่างยาวนาน มีเยื่อใยมีเส้นทางมีดวงชะตาที่ผูกมัดกันเอาไว้เช่นการเคยวางแผนชีวิตการเคยมีภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายในที่นี้หมายความว่าการมองถึงอนาคตภาพความทรงจำนะครับความรักที่มันสวยงามต่อกันและกัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ คุณพยายามยื้อมันเต็มที่แล้วจับเชือกไว้เห็นไหมครับ จับเชือกเอาไว้พยายามดึงรั้งเอาไว้พยายามเหนี่ยวรั้งเอาไว้ ฉันเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีเมถุนที่ตอนนี้มันถึงเวลาที่นางฟ้านางสวรรค์เนี่ยกำลังจะเอื้อมมือไปตัดเชือกกำลังเอื้อมมือไปตัดให้มันออกขาดได้แล้วปล่อยไปได้แล้วอะ ผมเลยเห็นนะว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนคือคุณเริ่มที่จะหยุดทำร้ายกันได้แล้วคุณเริ่มที่จะตัดใจแล้วแม้จะรักแม้จะเหมือนกับมีสิ่งดีๆแม้จะผูกพันใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่ก็เหมือนกับต้องปล่อยแล้วเพราะถ้าเกิดยื้อเอาไว้เนี่ยก็เหมือนกับเรายื้ออยู่คนเดียวเราเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวเรารักอยู่ข้างเดียวเหมือนเราพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะ ก็ต่อไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ของ Eight of Swords แปดดาบ ใบที่สองใบนี้เป็นเสมือนกับความรักเรื่องราวเห็นไหมครับสมุดบันทึกที่มันเขียนต่อกันไว้เยอะอะ ผมเลยแล้วความรักความผูกพันของคนที่เลิกลากับชาวราศีเมถุนไปเนี่ยเขาเองครับก็ยังรู้สึกผูกพันกับคุณเขาเองก็รู้สึกเหมือนกับผ่านเรื่องราวกันมารักกันมาแต่แปดดาบหมายความว่าการที่อยู่กันมานานจนเขากล้าที่จะ ปล่อยมันไปสูญเสียเรื่องราวมันไปนะครับทำร้ายกันไปเลิกลากันไปหรือทิ้งกันเอาไว้กลางทาง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนกับชาวราศีเมถุนเองเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้นะครับเปรียบเสมือนกับคุณยังคงรักกันแหละแต่ต้องจากกันไปรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันแต่ต้องพยายามเหมือนกับปล่อยวางเพราะเหมือนกับอยู่กันไปยื้อกันไปตอนนี้ มันก็มีแต่ความเจ็บปวดความเสียใจทำร้ายจิตใจกันอยู่ ก็เลยทำให้ความรักของชาวราศีเมถุนช่วงนี้คือการตัดเวรตัดกรรมการตัดใจทั้งที่ยังรักรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะมันเหมือนกับการที่เขาเองเนี่ยไปอยู่ในที่ของเขาอ่ะเขาเลือกที่จะไปหาความสุขความสบายใจไปหาคนอื่นมากกว่าการทิ้งเราไว้กลางทางการปล่อยเราไปการเหมือนกับไปเล่าใจไปเลือกคนอื่นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าทำได้แค่เพียง Ten of Cup เข้ามา ทำได้แค่เพียงนึกถึงความรักการแต่งงานการเป็นครอบครัวกันถ้าเขานึกถึงความรักที่เป็นครอบครัวหรือว่านึกถึงการเป็นคู่มงคลสมรสการแต่งงานเนี่ยไพ่สิบถ้วยใบนี้เป็นเสมือนกับความรักที่คุณทำต่อกันมาครับ ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีเมถุนกับวัน กับคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยที่ปัญหาเลิกลากันไปเนี่ยวันที่หนึ่งวันสิบห้าพฤศจิกายน สิบถ้วยความรักมันยังคงอยู่คุณสองคนมีความเป็นครอบครัวกันอาจจะมีการแต่งงานหรือวางแผนการเป็นครอบครัววางแผนการเป็นคู่ชีวิตหรือว่ามีลูกกันแล้วนะครับคบกันมาอย่างยาวนานแล้วมีสิ่งดีร่วมกันมาเข้าอกเข้าใจกันมาอย่างมากมายการหลายๆท่านเนี่ยจะถึงขั้นแบบซื้อบ้านอยู่ด้วยกันอยู่กันแบบครอบครัวเลยนะสามีภรรยาเลยก็มี ชั้นสิบถ้วยเป็นเสมือนกับความรักแท้ความรักมันยิ่งใหญ่อะ มันยังคงอยู่ ชั้นสุดท้ายต่อต่อให้เสียกันไปแค่ไหนต่อให้ทำร้ายกันเท่าไหร่ มันมีแต่ความเจ็บมันมีแต่ความเสียใจที่มีต่อกันแต่สิบถ้วยหมายความว่าความรักมันยังอยู่สิ่งต่างๆความเข้าใจความอบอุ่นการเป็นรักแท้การเป็นครอบครัวเนี่ยมันยังคงยังอยู่นั่นเอง ผมเลยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี่หมายความว่าคนรักที่เลิกลาไปหรือจากไปเนี่ยสุดท้ายเรื่องราวที่มันหายไปแล้วหรือมันตัดใจหรือมันปล่อยวางไปแล้ว สุดท้ายสิบถ้วยอะ ครอบครัวกันแล้วคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน ก็เลยนะว่าคนรักของชาวราศีเมถุนง่ายๆเลยนะครับคนที่มีปัญหาเลิกลากันไปเนี่ย หนึ่งดาบ การตัดกรรมการตัดปัญหาการกลับมา เจ็บการกลับมานึกถึงความปัญหาที่เคยทำไว้ข้างหลัง เคยทำไว้ในอดีตเคยทำไม่ดีไว้กับคุณ ก็เลยตอบว่าคนที่เลิกลากันไปถ้าเกิดไม่เกินครึ่งปีไม่เกินห้าเดือนหกเดือน จะมีการกลับมาแก้ไขจะมีการกลับมาแก้ปัญหาจะมีการที่เหมือนกับมีปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์การนอกใจการทำร้ายจิตใจ นะครับ จะกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันเคยทำผิดทำพลาดจะกลับมาทำเหมือนกับฟังเสียงหัวใจแล้วก็เลือกสิ่งที่มันดีๆเพราะเหมือนคนทั้งคนนึงเห็นไหมครับทูตสวรรค์เนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความรักความเป็นครอบครัวหรือสิ่งที่มันเป็นรักแท้เนี่ย มันพยายามห้ามให้เขาเนี่ยหยุดทำร้ายกันได้แล้วนะ ใช่หลายๆคนถ้าเกิดเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าเป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีเมถุนที่อยากจะบอกคุณว่าคนรักของคุณเนี่ยควรหยุดทำร้ายกันได้แล้วก่อนที่จะ เลิกลากันไปนานกว่านี้ก่อนที่มันจะทำร้ายกันไปมากกว่านี้ก่อนที่จะกลับมาแล้วมันรักนะ มันรักนะมันผูกพันนะแต่หนึ่งดาบมันเจ็บเกินกว่าจะทนไหวมันเจ็บจนจบไปแล้วมันเจ็บคือการตัดใจ และมันจบไปแล้วนั่นเอง ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่หนึ่งดาบหมายความว่าใครที่ตัดใจใครที่ตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปเจอความทุกข์ไม่เจอความความเจ็บปวดเจ็บมาบ้างพอแล้วตัดสินใจที่จะตัด ไม่กลับไปแล้วมันสิ้นเยื่อขาดใยมันตัดความผูกพันมันตัดหัวใจทั้งที่ยังรักแล้วเนี่ยเพราะมันเจ็บมามากร้องไห้มานานเสียใจมานานถูกทิ้งไว้นานอ่ะ ไพ่ใบนี้หมายความว่าความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับมีไพ่ของราชินีถือถ้วยหรือว่า Queen of Cup เข้ามา ทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นเลยว่า Queen of Cup หมายความว่าชาวราศีเมถุนในเดือนพฤศจิกายนคือการพบเจอความรักที่ คนจับเข่าคุยกัน มีคนรักเข้ามาเข้าใจมีคนรักเข้ามาช่วยเหลือดูแลมีคนรักเข้ามาถึงขั้น มอบความรักที่ดีมอบความอบอุ่นมอบความเป็นเหมือนกับครอบครัวนะครับมากขึ้น ผมเลยนะว่าชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่เลิกลาคนรักไปแล้วเนี่ยชีวิตคุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่หลุดพ้นจาก ความทุกข์แล้ว หนึ่งดาบกับเด็กเด็กถือดาบกับไพ่หกแปดดาบหลุดพ้นจากความทุกข์ความเสียใจหลุดพ้นจากการทำร้ายตัวเองหลุดพ้นจากการทนเจ็บทนเสียใจทนรอคอยใครสักคนหนึ่งไปเจอความรักที่เหมาะสมแล้ว ผมเลยนะว่าชาวราศีเมถุนในท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณอาจจะพบเจอความรักที่เป็นครอบครัวการแต่งงานคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณแล้วหรือว่าเจอความรักที่มันอบอุ่นมากขึ้นใครที่โสดโสดอยู่หรือตัดสินใจจะจบเนี่ย หนึ่งดาบ ผ่านเกณฑ์ผ่านกรรมนี้ไปผ่านปีนี้ไปหรือช่วงของก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย จนถึงกลางปีมิถุนายนคุณจะเจอความรักที่เหมาะสมเป็นการที่เหมือนกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลเห็นไหมจับเข่าคุยกันคนที่เข้ามา support หมายมั่นถึงการแต่งงานการเป็นคู่ชีวิตการสร้างบ้านสร้างเรือนการสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน ก็เลยตอบชาวราศีเมถุนช่วงนี้ใครก็ตามที่โสดอยู่หรือว่ามีความรักที่ดีเนี่ย มีที่หมายมั่นถึงการแต่งงานสร้างครอบครัวอบอุ่นการช่วยเหลือดูแลการ support การเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าการที่เจ็บปวดเสียใจกับคนที่ทิ้งเราไปอยู่แค่ชั่วข้ามคืนน่ะ ฉะนั้นผมเห็นไหมว่าคู่ชีวิตอ่ะไม่ใช่อยู่ด้วยกันแค่วันสองวันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนหลายท่านว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่วันสองวันหรืออยู่กันแค่ค้างคืนนะแต่มันหมายถึงการอยู่กันตลอดชีวิตอยู่กันไปจนตายอยู่กันไปแบบกับชั่วนิรันดร์น่ะ ไม่ใช่แค่วันสองวันคู่แท้รักแท้อะไรเงี้ยของชาวราศีเมถุนนั่นเองครับ ผมเลยนะว่าตอนนี้ชาวราศีเมถุนท่านสำหรับคนที่มีความรักที่ดีหรือว่าตัดสินใจที่จะตัดเวรตัดกรรมนะ ไพ่ของ King of Swords หรือพระราชาถือดาบเข้ามา ทำนายว่าคนที่เลิกลากับคุณไปเนี่ยมักจะเป็นไพ่ของ King of Swords เวลาคุณได้ดีเวลาคุณเริ่มมีเป้าหมายหรือว่าเส้นกราฟชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มขึ้นดวงขึ้นดวงพยาดวงเหมือนกับทะยานดวงทะยานไปขึ้นบนแล้วอะเหมือนกราฟมันขึ้นเหมือนชีวิตเราดีขึ้นเนี่ย คนรักของคุณมาเขียนจดหมายมาเขียนข้อความกลับมารับฟัง กลับมารู้แล้วว่าเอ้ยนี่คือคนที่แบบต้องเรียนรู้นะต้องรักษานะต้องพยายามเหมือนกับเพิ่งคิดได้อะประมาณนี้เลย ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยที่เขาเลิกลานะครับหรือทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาทำร้ายคุณด้วยอารมณ์ด้วยความคิด ไม่ได้ใช้หัวใจแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดีขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้หัวใจอ่ะเขามาอ่านข้อความคุณเมื่อไหร่หรือเขามารับฟังคุณทีหลังเมื่อไหร่อ่านย้อนเรื่องราวเหล่านี้เมื่อไหร่ เขาจะรู้เลยว่าเนี่ยคือปากกราฟที่มันขึ้นเขาจะรู้เลยว่านี่คือความรักแท้ที่ควรจะเรียนรู้ควรจะ ปรับแก้ควรจะแก้ไข ควรจะรักษาไว้ก่อนที่เขาเนี่ย จะทำร้ายกันมากกว่านี้ก่อนที่มันจะเสียกันไปเลยก่อนที่มันจะเหมือนกับคนรักที่หยุดทำร้ายกันได้แล้วประมาณนี้มันคือการเตือนสติแล้วก็การทำนายด้วยนะ ผมเลยนะว่าสุดท้ายคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาจะกลับมารู้ว่าต้องแก้ไขอะต้องกลับมาหาคุณต้องกลับมารักษากลับมาเรียนรู้ความรักแท้ว่าเฮ้ยนี่มันคือรักแท้นะนี่มันคือเรื่องราวดีๆนะเขาไม่ควรจะทำร้ายมันไม่ควรจะทำให้มันมันแตกสลายหรือเจ็บไปมากกว่านี้ หรือการทำร้ายกันไปมากกว่านี้ มาดูไพ่ของชาวราศีเมถุนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรบ้างในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็การแนะนำกัน สำหรับไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของ Three of Swords เข้ามาเป็นเรื่องของความรักที่ถูกทำร้ายจิตใจความรักที่เหมือนกับถูกบอกเลิกบอกลา ส่งข้อความไปแล้วเขาไม่อ่านมีการบล็อกกันหรือว่าการไม่บล็อกแต่ก็นอกใจไม่สนใจการทำร้ายความรู้สึกกันเนี่ยไพ่ใบนี้ยังเหมือนกับรถยังส่งไปรษณีย์อยู่ยังส่งข้อความหากันได้อยู่เนี่ยมันคือไพ่ของการแนะนำเลยว่าใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไม่เกินสามเดือนไม่เกินหกเดือน ยังมีการแชร์คลิปนี้หรือส่งข้อความไปหาเขาหรือพูดกับเขาเองได้นะว่าหยุดทำร้ายกันได้แล้วหรือบอกเขาเองก็ได้นะว่ารักกันมากแค่ไหนจะเห็นความเจ็บปวดเสียใจของเราหรือเปล่ายังมีสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่ไหมอยากจะให้กลับมารักษาแผลใจเยียวยานะครับดูแลเหมือนกับที่เราเคยรักกันนะ นะครับไพ่เป็นคือบ่งบอกความรู้สึกแบบนั้น แล้วไพ่สามดาบคือความรักของชาวราศีเมถุนที่หลายท่านเนี่ยถ้าเคยพยายามส่งข้อความนะครับหรือเปิดใจกับเขาแล้ว แก้ปัญหากับความรักแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าบางทีเราก็ต้องหยุดบางทีเราก็ต้องขาดการติดต่อ บางทีก็ต้องทำการเหมือนกับเรียกว่าอะไรกดการหยุดการติดต่อ นะครับลองหายไปดูซิลองปิดโทรศัพท์ดูซิลองไม่รับสายเขาดูซิแต่มันเจ็บตรงที่ว่าเขาก็ยังอยู่ได้ตามปกติแต่มันเจ็บตรงที่ว่าเขาก็เลือกนอกใจเลือกทิ้งเราไว้อะ ใช่หลายคนถ้าเกิดรู้สึกแบบนี้ มีการนอกใจมีการรักสามเศร้าแต่เราต้องเศร้าคนเดียวต้องเจ็บคนเดียวเนี่ยไพ่ใบนี้คือการบอกชาวราศีเมถุนหลายท่านว่า ก็อาจจะมีการหยุดการติดต่อไปแล้วรอดูว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าถ้าเขากลับมาภายในช่วงของสามเดือนห้าเดือนไม่เกินหกเดือน ห้าถ้วยหรือ Five of Cups ยังพอแก้ไขความผิดพลาดยังพอแก้ไขความเจ็บปวดยังกลับมารักกันดีได้นะ แต่ใครเลิกราคนรักไปเกินหกเดือนหรือว่าเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย Five of Cups คนรักของคุณก็ยังจะกลับมาแหละแต่เป็นการกลับแอบมองแอบส่งกลับมาอ่านข้อความคุณทีหลังกลับมารู้สึกผิดและเสียใจทีหลังผมเรียกนะว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักไปเนี่ย ห้าถ้วยคือการเหมือนกับถ้าเกิดวันนั้นฉันทำอะไรไม่ดีทำผิดพลาดไป ห้าถ้วยครับให้อภัยกันสักครั้งให้อภัยกันสักครั้งให้โอกาสกันสักครั้งถ้ายังไม่ใจร้ายถ้ายังไม่สายไป กลับมาคืนดีกันได้ไหม ฉะนั้นหลายคนผมแนะนำแบบนี้ว่าใครที่เลิกราไปแล้วมีปัญหากันอยู่หรือเพิ่งเลิกเพิ่งรากันไปเนี่ย ไม่ว่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดกันก็ตามส่งเพลงนี้ไปหาเขาส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือพูดกับเขาเองก็ได้ว่าให้อภัยกันสักครั้งนะครับถ้ามันมีอะไรผิดพลาดไปถ้าเกิดเหมือนกับยังรักกันถ้ายังไม่สายเกินไปกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันกลับมาเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมแต่ใครก็ตามรู้สึกว่ากลับไปแล้วพยายามรักษาและกลับไปไม่ได้เนี่ยไพ่ The Justice ใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมถุนก็เหมือนกับคนที่ผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจ มันคือการตัดใจอ่ะเพื่อ The Justice หมายความว่าอะไรที่มันอยู่แล้วเจ็บอะไรที่มันอยู่แล้วเสียใจเนี่ย บางทีก็ต้องมาอยู่กับสิ่งที่มันเหมือนกับ รักษาตัวเองรักษาแผลใจรักษาเยียวยาตัวเองก่อนนะ เThe Justice กับไพ่สิบถ้วยใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมถุนคุณมีคู่แท้คุณมีรักที่มันดีๆคุณมีคู่บุญคู่รักที่มันเหมาะสมกับคุณนะ ไม่ใช่อยู่กับอะไรที่มันเหมือนกับเรารักมันนะแต่มันเจ็บเรารักเขานะแต่เขากลับทำร้ายเรา The Justice กับไพ่สิบถ้วยหมายความว่าคุณจะพบเจอรักแท้ที่เป็นของคุณคุณจะพบเจอรักแท้ที่มันเหมือนกับอยู่แล้วมันมีความสุขความดีความสบายใจ มันจะไม่เจ็บ มันจะไม่เสียใจ มันจะไม่ถูกทิ้งแบบนี้ ผมเลยนะว่าชาวราศีเมถุนมีโอกาสถึงขั้น The Justice คือการงานมั่น งานหมาย การพบเจอคู่แท้รักแท้ที่เหมาะสม คู่บุญที่เข้ามาเยียวยารักษาแผลใจคุณ มันดีกว่าการที่กลับไปเจ็บปวดเสียใจกับคู่เวรคู่กรรมหรืออยู่กับเวรกรรมแล้วเหมือนกับแก้ไขยังไงก็แก้ไม่ได้อะนะครับทำได้เพียงแค่ปล่อยความเจ็บปวดปล่อยความทุกข์ให้มันจางหายไปซะ ผมเลยนะชาวราศีเมถุนหลายท่านมีไพ่เดทเข้ามาคือไพ่บทสรุปความรักของคุณครับ วันที่หนึ่งวันสิบห้าพฤศจิกายนคือ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายดวงชะตาที่ดี บางอย่างที่เสียไปเนี่ยอย่างน้อยมันก็ได้ครอบครัวกลับมาน้อยมันก็ได้บ้านกลับมา แค่โซนคนหนึ่งที่เดินจากเราไปแค่คนคนหนึ่งที่ทิ้งเราไปไพ่ใบนี้คือไพ่เดทหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาวราศีเมถุนที่เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะกัน สุดท้ายคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรคนที่คุณรักสำหรับคนที่มีปัญหาคนรักล่ะ ถ้าเขากลับมาทันตอนที่ยังไม่ปักป้ายขายยังไม่ได้ไปจากกันพอยังไม่ได้เสียกันไป กลับมาเปลี่ยนแปลงให้มันดีได้นะ กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นความดีความรัก ให้นึกถึงผลบุญให้นึกถึงผลสิ่งดีๆให้นึกถึงการที่เราเคยทำกันมาเคยสร้างกันมาแค่นั้นแหละ แค่เลือกในสิ่งที่ควรนั่นแหละ ก็จะเลือกได้แล้ว เลือกหัวใจนะครับฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมถุนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Hermit เข้ามานะครับทำนายว่าเขาเองก็ยังมีการที่เขารู้แหละว่ามีปัญหาต่อกัน เขาอาจจะปล่อยให้ปัญหาเนี้ยมันทิ้งไว้กับคุณ หรือว่ามีการแอบมองแอบส่องคุณด้วย ไพ่ใบนี้คือการทำนายแบบนั้น แต่ The Hermit หมายความว่าไม่ช้าหรือเร็วก็ตาม จะมีการสื่อสารหรือว่าสัญญาณบางอย่างจากเขา ไม่มีความรู้สึกที่เหมือนกับหนึ่งไม้เท้า ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่มีเรื่องราวมีความสวยงาม ผมเลยนะว่าคุณสองคนยังคงมีความรู้สึกที่รักกันหรือคิดถึงกันและนึกถึงกันอยู่ แต่มีปัญหาก็เลยยังกลับมาไม่ได้ หรือทำปัญหาต่อกันอยู่ก็เลยปล่อยปัญหานี้ไป ยังไม่คิดจะกลับมา แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าช้าเดี๋ยวก็ตามมันจะต้องกลับมารักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็มี รักกันแต่ต้องใจห่าง ลองลิดแต่งก็มี แต่สุดท้ายปัญหาเหล่านี้สองถ้วยครับ อย่างที่บอกไปครับ ถ้ามันไม่นานเกินพอยังไงก็กลับมาแหละ แต่สองถ้วยไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดคนรักกันจริงเนี่ยเป็นรักแท้จริงเนี่ย จะกลับมาทันเวลา จะกลับมาตอนที่ไม่สายเกินไป แต่ถ้าเกิดกลับมาสายเกินไปเนี่ย ไพ่ The Hermit เข้ามาครับ กับไพ่ของสองถ้วย เขาจะสูญเสียความรักแท้ของเขาไป เขาจะสูญเสียความรักครั้งนี้ไปแล้วนะ เพราะคุณเนี่ยผ่านปัญหาแล้ว เพราะคุณเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ไปเจอความรักที่ดีกว่าเดิม สุดท้ายผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยมีไพ่ของ Seven of Cups การไปสนใจคนอื่นมากกว่า การไปทำร้ายจิตใจคุณทำลายรักแท้ของเขาไป แต่สุดท้ายเขาจะกลับมามองเห็นมัน เขาจะกลับมาตาสว่างและเขาจะกลับมาเลือกคุณแหละ เพราะคุณมีชีวิตที่ดี คุณมีความรักที่ดีขึ้น คุณมีการงานการเงินหรือชีวิตที่เพียบพร้อมแล้วนั่นแหละ เขาถึงกลับมาคิดได้ กลับมาเลือกคุณ กลับมาต้องการคุณในวันที่คุณเนี่ยมีทางที่ดี มีเงินทอง มีครอบครัว มีความรักแท้ มีสิ่งที่เป็นตัวเองและสวยงาม หรือมีชีวิตที่มีความสุขด้วยตัวของคุณเองแล้วนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนว่า Nature Communication การเป็นปล่อยตัวเองเนี่ยให้เป็นไปตามธรรมชาติตามโชคชะตาตามดวงของตัวเอง ตามการกระทำของตัวเองอ่ะ ฉันจงเหมือนกับกลับมาเป็นตัวเองนะกลับมาเหมือนกับมอบพลังงานดีๆให้กับตัวเราเองนะมอบดวงชะตาดีๆมอบชีวิตดีๆให้กับตัวเราเองนะ เราเลือกได้เราทำได้นะอันที่มันเจ็บปวดเสียใจ บางทีเราเจ็บมานานแล้วเราทนมานานแล้วบางทีก็ต้องปล่อยบางทีก็ต้องตัด เพื่อไปเจอความสุขเพื่อเหมือนกับให้ตัวเองมีสิ่งดีๆ มากขึ้นนั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ